สบายดีลุงเด่น
สบายดีโตโต้
ลุงเด่นบ่สบายก็เลยโทรมาถามข่าว ติดโควิดแย่แล้ว
มี FC ถามมาอยู่นะว่าโตโต้รู้หรือยังว่าลุงเด่น
<laughs>
ไปแล้วนะ
เบิ่งแต่ไลฟ์สดแล้วเบิ่งเห็นแล้วแต่ว่าย่านลุงเด่นเมื่อยพักผ่อนหาโอกาสดีๆจึงโทรถามสินะ
ครับ
ไข้ขึ้นแล้วเนาะลุงเด่นเนาะ
ก็ดีขึ้นแล้วโตโต้ดีขึ้นมาเยอะเพราะว่ามันเลยจุดพีคมาแล้วมันเลยจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะใช่มาแล้ว ตอนนี้ก็ผมก็ไม่สบายมาตั้งแต่วันที่21เนาะแต่มันอ่อนๆเนี่ยมันเป็นแบบ คือไปฉีดวัคซีนมาวันที่19แล้ววันที่21อ่ะเรารู้สึกเหมือนจะเป็นไข้แต่เราก็คิดว่าบางทีเราอาจจะ ผลข้างเคียงจากการไปฉีดวัคซีนมา
โอ้ลุงเด่นคิดว่าเป็นผลข้างเคียง
อาจจะคุยกับที่บ้านแม่ก็บอกว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากอย่างน้องฝ้ายเขาก็มีผลข้างเคียงเขาก็ไม่สบายตัว วันที่ไปฉีดวันที่ไปฉีดพร้อมกันอ่ะ
โอ้ แต่ว่าน้องฝ้ายเป็นไงไม่เป็นไรใช่ไหม
ตอนนี้ก็กักตัวกันอยู่เนาะแล้วน้องฝ้ายก็ ไม่มีอาการอะไรย่าก็ไม่มีอาการอะไร ทางอสมทางอำเภอเขาก็กำลังไปตรวจอยู่
นึกว่า บาดสิติดเนาะ
แม่แหละแม่ก็
แม่น
มีโรคประจำตัวหลายๆอย่างผมก็เป็นห่วงสุดคือเป็นห่วงแม่ตอนเนี้ย
แม่นเห็นลุงเด่นเอาคลิปลงอยู่ไปเที่ยวทะเลนำกันอีกบัดนี้มันถึกตอนแพร่เชื้อบ่หรือบ่แพร่เชื้ออีกเนาะ ต้องได้ระวังต้องได้ดูแลให้แม่ไปกักตัวอยู่โรงพยาบาลไว้ก่อนโลดแหล้วเนาะลุงเด่น
ครับครับ
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ใช่ก็เป็นห่วงแต่แม่แหละ
กะจังใดก็ขอให้ลุงเด่นหายเร็วๆหายไวๆ
ครับโตโต้สบายดีนะ
สบายดีสบายดีใกล้จะได้มาหากันแล้วคันติดโควิดหายแล้วได้มาหากันแล้ว
ค่าเงินบาทแพงมากนี่เขาบอกเอาเงินไทยไปเที่ยวนี่สบายเลยนี่
สบายเลย 1,000 บาทได้เท่าใดได้ 360,000 พุ่นเดี๋ยวนี้นะ2 ปีก่อนนั้นลุงเด่นมาได้แต่1,000 บาทได้แต่ 250,000 เลื่อนกันตั้งว่า
10,000ได้ตอนนี้ท่านแรก มันได้เยอะเป็นเกือบหลายเท่าเนาะสมมติโรงแรมตอนนี้ เราต้องจ่ายกี่แสนเราจ่ายแสนเราจ่ายผมเคยไปนอนโรงแรมคืนละแสนนี่เนาะ
ครับ
100,000ถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้เท่าไหร่
สมมติ100,000เดี๋ยวนี้ก็260 บาท
โอ้ผมเคยไปนอนแสนละ400นะ
แม่นเดี๋ยวนี้เลย200 206 270 บาทเท่านี้แหละ
อ๋อ
ลดก็เป็นหลายเด้
ครับถ้าไปนอนที่โรงแรมจำปาสักที่หลวงน้ำทาเนี่ยก็ คืนละแสนกีบ เงินกีบเนาะ
แม่น แต่ว่าเขาเจ้ายัง
400 บาท
อยู่ลาวโรงแรมยังไล่เป็นเงินลาวคือเก่ายังเป็นเงินกีบแสนกีบเท่าเก่า
ครับ ครับ แล้วก็
แต่ว่าค่าเงินไทย
เอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินกีบ
แม่น แลกเป็นเงินกีบแล้วมันก็จะได้หลายเด้
แต่ไปเที่ยวลาวอ่ะ แลกไปเยอะก็หมดเยอะ
<laughs> มาลาว
เงินถูกจริง เงินถูกจริง แลกกับพี่เคนไป 10 กว่าล้านก็หมดอะ แป๊บเดียวหมด ถ้าเป็นเงินไทยนี่สบายทั้งชาติแล้วนะ
แม่น โอ้ 10 กว่าล้านเนาะ
แลกกับพี่เคนวันนั้นกี่ล้านอ่ะ ยืมโตโต้อีกกี่ล้าน
<laughs>
ตอนจะไปลาวใต้อะ
ได้ยินว่าสิได้ยินข่าวดีแล้วได้ลุงเด่น ว่าสิได้ยินข่าวดี น่าจะต้นเดือน 12 หรือว่าต้นเดือน 1 นี่ เปิดຮັບນັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງປະเทศแล้วได้ ได้ยินข่าวว่า ทางประเทศลาวนี่ เปิดปุ๊บมาปั๊บเลยเด้อ
เอารถตู้ไปจอดนอนพลอยไพลินเลยแหละ
ได้ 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 พอดีมาเบิ่งโตกำลังเปิดใหม่ กำลังสิเปิดใหม่นี่
เออ ไปดูร้านใหม่โตโต้ซะหน่อย
แม่น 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 พอดี
คิดฮอด คิดฮอดโตโต้ เออ
คิดฮอดคือกัน คิดฮอดลุงเด่นคือกัน โทรถามข่าวลุงเด่น แล้วก็ให้ FC โตโต้ได้ฮู้นำ บางคนอาจจะยังบ่ทันเห็น หรือว่าเห็นแล้วก็อยากฮู้ข่าวที่ว่าสิไลฟ์สด หรือว่าถ่ายคลิปลงเนาะ ก็ให้ลุงเด่นหายดีก่อน ก็ค่อยกลับมาถ่ายคลิปอีกรอบ
ครับ
ครับ ผม FC นี่
แน่นอนโตโต้
คิดฮอดลุงเด่นหลายเด้อ จังได๋บ่ลงคลิปนี่แย่เลยนี่
ครับ เพราะจริงๆ ได้กำลังใจเยอะมากโตโต้ เยอะกว่าที่คิดไว้เยอะ
ครับ
นะ มีข้อความ มีอินบ็อกซ์ มีดูในคอมเมนต์ ดูในอะไรเงี้ย ก็ช่วยให้มีกำลังใจขึ้นมาเยอะ
แม่น แม่น สู้
FC เขาก็ให้กำลังใจเยอะ
สู้ๆ เลยนะ แป๊บเดียวเป็นแล้วก็เป็นเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลยแหละ มันก็บ่เป็นอีก เฮาต่อไปก็ซักวัคซีน เดี๋ยวมาลาว เดี๋ยวมาซักอยู่ลาวอีกก็ได้ ซักไฟเซอร์ใส่อีกก็ได้ โตโต้พาไปซักไฟเซอร์ก็ได้ เออ
ถ้าจะไปต้องเอาที่นี่ไปก่อน ไปที่นู่นเดี๋ยวไปฉีดแล้วเดี๋ยวไม่สบายอีก เดี๋ยวไม่สบายนู่น ก็จะมาเป็นอันนี้อีก เอาแบบจัดเต็มไปเลยเนาะ
ครับ โอเคครับ ลุงเด่นครับ เดี๋ยวเป็นยังไงโทรหากันครับ
ขอบคุณมากโตโต้
ครับ สวัสดีครับ ขอให้ปลอดภัยเร็วๆ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวนโตใหม่เฮาเบื้องวังราชาเนาะ เริ่มใส่ไม้ เริ่มยิง เริ่มตัดไปแล้ว ทางย่างไปได้หลายละ ไปได้ฮอดเคิ่งละ โต๊ะทางกลางก็เรียบร้อยหมดแล้วเนาะนี่ อีกบ่เกิน 7 มื้อน่าจะสำเร็จทุกอย่างเนาะ ยิงน็อตบ่แล้วว่ายังตินี่ ยังเด้อนี่ ยัง เดี๋ยวตกหนองคือมื้อนั้นอีก มื้อนั้นโตย่างมาตกหนอง กำลังแล่นไฟพร้อม อีก 7 มื้อสำเร็จแน่นอนเนาะ เออ เออ เขี้ยวแล่นสายไฟได้นี่ ทางเจ้าหน่อย เจ้าหน่อยอันนั้นได้นี่ เจ้าหน่อยยิงไม้แล้วมัดบ่ทันได้นี่ สายไฟอ้ายซื้อมาแล้วอยู่ทางหลังเด้อ เดี๋ยวจะมาให้หลังรถพุ้น โอ้ ไปได้หลายแล้วนี่ ยังอีกประมาณ 30 กว่าเมตรก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะ ย่างได้สะดวกแล้ว วางไปได้หลายแล้ว งาม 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 บอกโลดทุกคนมาบ่ผิดหวังแน่นอนเนาะ นี่พาเข้ามาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นนั่นเลย จะใหญ่เลยตูบนี้ โซนเบื้องนี้จะมีแปดตูบ ใหญ่ได้แบบครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ หมู่ฝูง หมู่คู่ กลุ่มใหญ่ๆ เนาะ 10 กว่าคนขึ้น 15 คน 18 คนได้เนาะ พุ้น ໄດ້ຫຼາຍລະ <coughs> ຮັບປະກັນຄວາມແໜ້ນໜາ ແລ້ວກະຄວາມປອດໄພເນາະ ແຕ່ວ່າທຸກຄົນທີ່ມານັ່ງເນາະ ຕ້ອງລະວັງຕົວເອງເອົາເດ້ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຮາວພະນັກ ຫຼືວ່າບໍ່ມີແນວຮາວກັ້ນເນາະ. ການກິນດື່ມຕ່າງໆ ກໍຕ້ອງເຊບເອົາໃຜເອົາລາວເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນ ເຂົາເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດ ເຂົາເອີ້ນວ່າແບບຂອງເຮົາ ແບບຂອງຮ້ານເຮົາເປັນແບບນີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ເຮັດແບບນີ້ເນາະ ເພາະວ່າໂຕໂຕ້ກໍກັອບມາຈາກທາງເມືອງໄທພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຮ້ານແບບນີ້ເນາະ ທາງໃກ້ໆກຸງເທບພຸ້ນ ເຮົາໂຕໂຕ້ກໍເລີຍເຮັດຕາມແບບເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນງາມ ຄັນເຮົາໃສ່ຮາວພະນັກໄປ ມັນກະມີຄວາມປອດໄພຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຫາກບໍ່ງາມປານໃດຫັ້ນນະ. ອ່ະ ລໍເບິ່ງຕອນສຳເລັດ ໂຕໂຕ້ຣີວິວທັງຕັ້ງຕອນເຮັດພຸ້ນແຫຼະ ຈົນຮອດຕອນແລ້ວເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງດຳເນີນການ ບໍ່ເກີນອີກ 7 ວັນກໍໜ້າໄດ້ພົບກັນ ແຕ່ວ່າໂຊນເບື້ອງນັ້ນໂອເຄແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍເບິດລະ ໂຊນເບື້ອງຫາຕູບຫັ້ນເນາະ ທີ່ເຄີຍໄປນັ່ງມື້ນັ້ນເນາະ ພຸ້ນ ຢູ່ເບື້ອງພຸ້ນ ໂອ້ຍ ໂອ້ ແລ້ວລະ ໂຕນັ້ນແລ້ວລະ ແລ້ວເບິດລະເນາະ. ງາມ ຮັບປະກັນແນ່ນອນ ທຸກຄົນມາບໍ່ຜິດຫວັງແນ່ນອນເນາະ. ເປີດຕັ້ງແຕ່ 5 ໂມງແລງຈົນຮອດ 12 ໂມງກາງຄືນເດີທຸກຄົນເດີ. ມີເພງເບົາໆໃຫ້ຟັງກັນໄປ. ໂຕນັ້ນໂຊນພິເສດ ໂຕນັ້ນໂຊນພິເສດໄວ້ຮັບແຂກ VIP ໂຕໂຕ້ເນາະ ຕອນກາງຄືນເວລາມາ ໂດນັດ ໂດນັດ ບ່ອນນັ່ງໂດນັດ ນັ່ງໄດ້ຫົກຄົນເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດຮ້ານ ສຸດຍອດ. ຫ້ອງປາຕີ້ເຮົາກໍລ້ຽວໄປເລີຍເດີ ນັ່ງໄດ້ລະ ຫ້ອງປາຕີ້ເນາະ ສາມຫ້ອງ. ຫ້ອງໃຫຍ່ກໍນັ່ງໄດ້ຢູ່ 20 ກວ່າຄົນ 30 ຄົນ ຫ້ອງນ້ອຍກໍໄດ້ຢູ່ປະມານ 20 ຄົນ ສະບາຍ. ໄປ ໂຕໂຕ້ພາໄປເບິ່ງເຄື່ອງຫວາຍ ເຄື່ອງຫວາຍທຽມເນາະ ສັ່ງມາຈາກເມືອງໄທ ຫາກະເອົາມາຮອດ ສັ່ງມາສາມຢ່າງເນາະ. ລາຄາກະ ໂອ້ ຄ່ອນຂ້າງສູງ ແຕ່ວ່າໜ້າສົນ ໜ້ານັ່ງ ໜ້ານັ່ງບໍ່ເຄີຍມີເນາະ ຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ຢູ່ລາວໜ້າຈະບໍ່ມີນີ້. ມີນວມມີຢາງ ດຽວບ່າວພຸດກຳລັງຕຽມໃຫ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ມີແນວມຸງເນາະ ຕ້ອງໄດ້ມີແນວມຸງ ຕ້ອງມີແນວຄັນຮົ່ມໃຫຍ່ ແລ້ວກະອະໄລ ມີຟືນມີໄຟແດ່. ຂໍອະໄພສຽງລົບກວນ ທີມງານກຳລັງອັນນັ້ນ ຕັດໄມ້ຕັດຕອກ ສັ່ງເປັນ ໂອ້ ເກືອບເປັນເດືອນກວ່າຊິໄດ້ເນາະ. ໃຫຍ່ ໂຕນີ້ເປັນຈຸດພິເສດ ໂຕນີ້ເຮັດແບບໄວ້ຮັບແຂກ ໃຜທີ່ມາຢາມໂຕໂຕ້ ມາຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍທຳຄລິບບໍ່ ໂຕໂຕ້ກໍອາດຈະມານັ່ງຖ່າຍຄລິບຢູ່ນີ້ເປັນສ່ວນໃຫຍ່ເນາະ ເພາະວ່າວິວໄດ້ ບັນຍາກາດໄດ້ ແລ້ວກະສະຖານທີ່ນັ່ງກໍໜ້າຈະໂອເຄ. ດຽວຕ້ອງໃຫ້ບ່າວພຸດອັນນັ້ນກ່ອນ ຕັດອອກ ລະວັງເດີ ມັນເປັນຫວາຍທຽມ ຫວາຍທຽມທີ່ວ່າສາມາດທົນແດດທົນຝົນໄດ້ເປັນ 10 ປີວ່າຊັ້ນ. ແລ້ວກໍມີນວມພ້ອມ ມີນວມພ້ອມ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ມີນວມແຖມມາພ້ອມ. ລາຄາກໍ ໂອ້ຍ ແພງເຕີບເນາະ 20,000 ກວ່າບາດເນາະ ສູງ. ມີເບາະໃຫ້ຈັກອັນ ດຽວໄປໄລ່ເບິ່ງ ນີ້ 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 ຄັກ ແຕ່ວ່າໃຜຢາກນັ່ງກໍໄດ້ ຖ້າວ່າລູກຄ້າຢາກນັ່ງມາກໍມານັ່ງໄດ້ເນາະ. ນີ້ ຕົວນີ້ພິເສດນີ້ ດຽວຈັກໜ່ອຍເອົາດອກໄມ້ດອກນັ້ນມາຕົບແຕ່ງຂ້າງໆອີກ. ໂອ້ ນັ່ງໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເດ້ນີ້ນະ ໄດ້ຈັກຄົນເນາະນີ້. ດຽວໃຫ້ບ່າວພຸດບ່າວດີແປງລອງເບິ່ງ ເອົາອັນນັ້ນອອກກ່ອນເນາະ.
ຫ້າຄົນໄດ້
ຫົກໄດ້ເນາະ ດີເນາະ
ຫົກຄົນໄດ້ຢູ່
ຫົກຄົນໄດ້. ແຕ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າວ່າດອກວ່າໄດ້ຮອດອັນນ່າ ກຸ້ມຮອດ 10 ปีครับ ว่าซั่น. ຫວາຍໂຕນີ້ເປັນຫວາຍທຽມ ບໍ່ແມ່ນຫວາຍແທ້ເນາະ ກໍເລືອກສີເລືອກຫຍັງໄດ້ຊີ້ນະ. ໂຕໂຕ້ກໍເລີຍເລືອກເອົາເບາະແດງ ແລ້ວກະໂຕນີ້ຈະອອກສີເຫຼືອງໆທອງເນາະ. ມັນໜັກຈັກໜ້ອຍ ໜັກບໍ່? ໜັກບໍ່?
ໜັກເຕີບ
ໜັກເຕີບ. <laughs> ນີ້ແໝ ແລ້ວກໍຍັງອີກສອງອັນບໍ່ ພໍດີ ຕົວຖ່າຍຮູບເນາະ ຕົວນັ້ນເນາະ ຕົວຖ່າຍຮູບ. ແປງກ່ອນ ຍ້າຍໆ ຈັບຍ້າຍໃສ່ສວຍເບິ່ງ. ແລ້ວໂຕະມັນຄືມານ້ອຍແທ້ເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດມັນຈຶ່ງຊິວາງຂອງຢູ່ຂອງກິນໄດ້ລະແນວນັ້ນ. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເອົາແກ້ວ ຕັດແກ້ວມາວາງໃສ່ອີກລອບໜຶ່ງໃຫ້ມັນໃຫຍ່ກວ່ານີ້ນີ້. ເອົາໝອນອອກກ່ອນ. ໂອ້ ຄົນທີມງານເຮົາສົ່ງໄມ້ແລ່ນເອົາເລີຍ ໂຫດບໍ່? <laughs> ລະວັງຕົກນ້ຳ ຕົກນ້ຳ. ເອົາ ຕ້ອງເອົາເບາະນີ້ຂຶ້ນກ່ອນ. ຍົກອັນນີ້ຂຶ້ນກ່ອນ. ເອົາເທື່ອລະຟາກ ເອົາເທື່ອລະຟາກ. ໂອ້ ງາມເດ້. ແລ້ວກໍແປງທາງຍ່າງມັນໄດ້ດີ ເວລາເຮົາໂຕໂຕ້ຖ່າຍເນາະ ນັ່ງກິນເຂົ້າ ນັ່ງກິນຫຍັງລວມກັນຈັ່ງຊີ້ ມັນຈະເປັນລວງນີ້ເນາະ ຈະມຸມນີ້ຈະໂອເຄເລີຍໄດ້. ໂອ້ ເບາະນີ້ອັນນັ້ນໄດ້ເດ້ນີ້ ແກະໄດ້ເດ້ນີ້ ແກະຊັກໄດ້ເດ້ນີ້ ແມ່ນບໍ່? ເດ້ໆ ມີຊິບເນາະ
ມີຊິບໄດ້
ມີຊິບເດ້ນີ້ ແກະຊັກໄດ້. ດີໆ ຕ້ອງເອົານວມອອກກ່ອນ ໃຫ້ມັນເຂົ້າລັອກເຂົ້າແລັກເຂົ້າຫຍັງມັນດີໆເດ້. ຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນເຂົ້າລັອກດີໆເດ້. ດຽວອີກສອງອັນໂຕໂຕ້ພາໄປເບິ່ງຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ ຍັງຕ້ອງໄດ້ແປງບ່ອນມ້ຽນເດ້ຕົວນັ້ນ. ເຂົາເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງເກາະ ໂດນັດ ສານຫວາຍໂດນັດ ອີ່ຫຍັງຈັກຢ່າງ. ໂອ້ ພໍດີຂອງເຮົາເລີຍເນາະ ເກືອບບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂຕໂຕ້ເຮັດໄວ້ລໍເດ້ ຈັ່ງໃດກໍເອົາໂຖດອກໄມ້ຫຍັງມາວາງຂ້າງໆ ກໍສວຍງາມ. ນັ່ງ ແລ້ວກໍຄັນຮົ່ມກໍສັ່ງແລ້ວ ຄັນຮົ່ມໃຫຍ່ໆ ພໍດີກວມນີ້ 3 ແມັດຄູນ 3 ແມັດ ຄັນຮົ່ມກໍພໍດີກວມເລີຍເນາະ. ບັດນີ້ກໍວາງຂ້າງໆ ດຽວຕ້ອງປິ່ນດີໆໄດ໋ນີ້ ທາງເຂົ້າບໍ່ຊື່ໄດ໋ນີ້ດີ ຕ້ອງປິ່ນທາງເຂົ້າໄປທາງນີ້
ໄປທາງໃດ?
ທາງນີ້ແຫຼະ ບິດ ບິນ ປິ່ນອີກນີ້ ບໍ່ຖືກນີ້. ດຽວໃຫ້ບິດ ບໍ່ດີປິ່ນກ່ອນ ດຽວໃຫ້ນ້ອງໆເຂົາແປງຈັກໜ່ອຍເນາະ ດຽວໄປລອງເບິ່ງເນາະ. ໂອເຄ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ນີ້ໄດ້ຈັກຄົນເບາະ ໄດ້ຈັກອັນເບາະ?
ເບາະ 10 ໜຶ່ງ
10 ອັນພຸ້ນນະ.
10 ອັນ.
ໂອ້ ສະບາຍຢູ່ເດ້ນີ້. ເອົາ ລອງໄປນັ່ງເບິ່ງດູ ລອງໄປນັ່ງເບິ່ງດູ. ເອົາມາຈັບກ້ອງ ດຽວໄອ້ນັ່ງລອງເບິ່ງດູ. ດຽວລອງຂຶ້ນນັ່ງເບິ່ງ ວ່າມັນຊິແຂງແຮງແໜ້ນໜາບໍ່ເນາະ. ມາກໍພໍດີປົດເກີບຢູ່ນີ້ເນາະ ຢຽບເລີຍໆນີ້ ນີ້ ຊິໂອເຄເລີຍນີ້.
โอ้คนคือสิมานั่งสบายเว้ยพุดมานั่งเบิ่งดูได้จักคนวะได้หลายอยู่เด้นี่ เย็นพร้อมอยู่นี่นี่เจ้าหน่อยประมาณ3 โมง ห่มเนาะ
แม่นน่ะ
เบิ่งเด้อนั่งนับมานี่เบิ่งเด้อ6เนาะ6คนน่าจะได้เนาะคันแบบบ่อีบกันเนาะ
โดย
6คนพอดี แต่ว่าโต๊ะ
เป็นมานั่งให้นี่สบาย
สบายนี่ เออ นั่งดื่มเบียร์โอ้ได้เรื่องเลยคักนี่
บรรยากาศส่ำนี้พอดี
<laughs> แต่ว่าบ่ง่วยติ
บ่ง่อย
บ่ง่วยหลาย แต่มันแน่นหนาอยู่เนาะ ได้อยู่1 2 3 4 5 5 6คนน่าจะพอดีแบบ คันผู้น้อยๆเนี่ยเนาะก็6คนได้เนาะ
โดย
แต่ว่าเขาแถมเบาะมาหลายเลย10อันเนาะ แล้วก็หวายอย่างดีเข้ามาเบิ่งใกล้ๆดูบ่ดีนี่ โต๊ะนี้เสียดายอย่างน้อยคันว่ามันใหญ่กว่านี้ผัด คันมันใหญ่กว่านี้กะมันสิเข้ายากออกยาก
โดยแม่นล่ะ พื้นที่นี่มันน้อย
แต่ว่าต้องได้แบบต้องได้กินเทละอย่างเทละอย่างโต๊ะมันน้อย โอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาเฮ็ดอีกหลายๆโซนอีกโซนอื่นอีกแล้วสิสร้างมาอีกหลายๆสีหลายแบบแนวนี้ ชุดหนึงก็20,000น้อยๆเนาะฮอดประเทศลาว ก็บ่แพงก็โอเค สะดวกที่จริงถ้าว่า เห็นตัวนี้ก่อนนะ และตัวนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดนี่โตโต้สั่งลงตัวนี้เลยโอเคเลยสะดวกงามไวว่องไวอีกงามพร้อมดูดีเนาะแต่ว่าความทนทานอาจจะบ่สู้ไม้นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอันน่ะ อันนั้นจะเป็นบ่อนหยังเป็นบ่อนนั่งบ่ดี
แม่นละ
เป็นบ่อนนั่งถ่ายรูป
บ่นเกาะแล้วก็นั่งถ่ายรูป
เป็นบ่อนเกาะห้อยนั่งถ่ายรูปเนาะ
แม่นละ
ไปเบิ่งจังหน่อยเดี๋ยวนี้ไผไปจากมานั่งกับมานั่งได้เลยแล้วนี่แดดโฮมเลยเด่นบ่อันนี้คือไปเพจังซี่ละ เดี๋ยวมันนั้นแปลงนะ
ถอดออกสิบ่
ยังบ่ทันได้กินเทื่อเพแล้ว <laughs> นี่ก็อีกโซนหนึงนี่ก็อีกโซนหนึงเนาะที่ว่าไว้ถ่ายรูปมาก็มาถ่ายรูปแต่ว่าหญ้าเฮาช่วงนี้อยากตายจักหน่อยเพราะว่าน้องๆเขาหากันมาเฮ็ดเวียกบ่ได้หดน้ำเนาะ เดี๋ยวซ่อมแปลงอีกจักหน่อยต้องซ่อมอีกจักหน่อยก็ได้แล้วเนาะ เชิญเด้อทุกคนเด้อไผยังบ่ทันได้มาเที่ยวก็สวนอาหารพลอยไพลินก็เชิญได้เนาะ นี่ตัวนี้จะเป็นบอนนั่งคือกันเนาะ เอาละคือบ่มีหยังคือเป็นแนวนี้อันนี้
นวมที่นั่นเขาเฮานะนวมทั้งที่
นวมวางพื้นที่เนาะน่าจะเป็นนวมวางพื้นนี่ เดี๋ยววันนั้นโตโต้แกะรีวิวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งตัวนี้จะเป็นอะไร
ตัวนี้นวมเขาติดแค่นี้เลย
ที่นี่เลย
เพราะว่าเฮานั่งนี่เด้ วิ่งจอมบนเกาะ
มันเป็นห้อยอยู่นี่เนาะ
นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวเขาต้องได้เฮ็ดโค้งเหล็กอีกแม่นบ่นี่
แม่น
เฮ็ดโครงเหล็กห้อยอีกบาทหนึ่งโอ้ บ่มีโครงเหล็กให้เฮาเนาะ ດຽວລໍເບິ່ງກະເຮົາເຮັດແລ້ວກ່ອນ ຊ່ວງນີ້ວຽກກຳລັງຫຍຸ້ງໆ ໜ້າຈະໃຫ້ໄດ້ເປີດຮ້ານແລ້ວ ກໍຊິເລັ່ງເຮັດໂຕນີ້ໃຫ້ມັນແລ້ວໄວໆເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ ເຈີກັນ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຫ້ອງປາຕີ້ເນາະ. ນີ້ ແອແລ້ວແລ້ວ ໂຄງຝາກັ້ງແລ້ວແລ້ວ ນີ້ ແອໃສ່ແລ້ວ ໂຄງຝາກັ້ງໃສ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍຍັງຈະເອົາຝາກັ້ງມາໃສ່ ເອົາໂຕະເອົາຫຍັງມາໃສ່ເນາະ. ມີສາມຫ້ອງ ອັນນີ້ຫ້ອງຂະໜາດກາງເນາະ. ສ່ວນໂຕນີ້ຈະເປັນຫ້ອງ VIP ຫ້ອງໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ ກວ້າງເລີຍ ໃຫຍ່ໄດ້ປະມານ 30 ຄົນເນາະ ຫ້ອງນີ້ເນາະ. ດຽວໂຕໂຕ້ເຮັດແລ້ວເນາະ ແລ້ວເປີດຟືນເປີດໄຟໃສ່ຝາກັ້ງຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໂຕໂຕ້ຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງ. ຕອນນີ້ນ້ອງໆເຂົາອະນາໄມ ກຳລັງອະນາໄມແກ້ວກັບພື້ນເນາະ ເຊັດອະນາໄມແກ້ວພື້ນ ເພດອກເພດານ ທັງນອກທັງໃນ ໃຫ້ສະອາດກ່ອນເນາະ. ຫ້ອງນັ້ນແອກໍກຳລັງໃສ່ ກໍຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ ຍັງຢາກຫົກໆ ຍັງຈັກໜ່ອຍເນາະ ລໍຈັກໜ່ອຍກະອີກມື້ສອງມື້ນີ້ກໍໜ້າຈະສຳເລັດເບິດທຸກຢ່າງລະ. ດຽວພາມາເບິ່ງໃຫ້ມັນຄວາຍເລີຍຊະເນາະ ໄດ້ພາມາເບິ່ງແລ້ວກະເບິ່ງໂຊນນີ້. ໂຕນີ້ກາງຄືນທີ່ສວຍງາມເນາະ ທັງສອງຟາກນີ້ຈະເປີດກາງຄືນໄປເນາະ ປະມານ 5 ໂມງແລງໄປ 4 ໂມງເຄິ່ງ 5 ໂມງແລງໄປແລ້ວເລີ່ມເປີດເນາະ. ເບື້ອງນີ້ສົມບູນແລ້ວ ເບື້ອງນີ້ຍັງແຕ່ນ້ຳພຸໜ້ອຍດຽວເນາະ ທຸກຢ່າງເສັດສົມບູນແລ້ວທາງນີ້. ດຽວມື້ນີ້ເຮັດອັນນັ້ນໃສ່ ເຮັດເສີມນ້ຳພຸເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ໂອເຄເລີຍນີ້. ຕອນສວຍກໍຈະປະມານນີ້ ແຕ່ຕອນສວຍນັ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຮ້ອນເນາະ. ເຮົາເນັ້ນຕອນແລງກໍແລ້ວກັນເນາະ. ບັນຍາກາດດີຕອນແລງ ລົມເຢັນ ຢູ່ໃກ້ນ້ຳນີ້ ເກືອປູເກືອປາ ເກືອປາຄາບ ເກືອຫຍັງກໍວ່າກັນໄປເນາະ. ລູກຄ້າກໍລໍເຂົ້າຄິວ ຈອງໂຕະກັນໄດ້ເລີຍເນາະ. ເຈີກັນແນ່ນອນແຫຼະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ ເຈີກັນຄລິບໜ້າກັນແລ້ວກັນ. ຂອບໃຈທຸກຄົນເຂົ້າຮັບຊົມ. ໃຜມັກຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງໂຕ້ວຽງຈັນເນາະ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ. ປາໄປສະເບິດພີ້ ປາກໍຫິວເຂົ້າຢູ່ນີ້ ນີ້ ນີ້ປາພຽບເລີຍ. ມາເລີຍ ດີດນິ້ວນີ້ວ່າ ຍົວຍາ ຍົວຍາບັກຫຼາຍເລີຍ. ໄປແລ້ວ.